ขึ้นดิขึ้นได้ไหม <laughs> นู่นป๋า เล่นกันสองคนเอาจะไประวังระวัง นู่นนู่น นะ ไปดิ โอ้โห เย่เย่เย่เอาขี้มูกขี้มูก <laughs> ทางออก <laughs> ไป ลอยดิ ไอ้ยูทูบเบอร์น้อยเร็วๆ ชอบชอบนะ เอา <laughs> เออ วันพักผ่อนสบายๆ นะครับ ธรรมชาติบำบัดกันเลย ที่เก่าเวลาเดิม
อย่างนี้ดีกว่าว่ะลุง อย่างนี้ดีกว่า
ใช่มันรัดอันนี้แล้วมันหลุด เอ๊ะ บ๊ายบายหน่อย
ชั่วพี่ชั่ว
ไอ้ชั่วไอ้ชั่ว
พี่ชั่ว
โอ้ยังฟินเลยดูดิดูดิ